เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ พศ สองพันห้าร้อย ค่ะ ปีพศ สองพันห้าร้อย จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ชนิดราคานะคะ ก็จะมี ห้า ตังค์ สิบ ตังค์ ยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่ง บาทค่ะ ที่หมุนเวียนนะคะ ก็จะมีอื่นๆที่แยกย่อยออกไปอีกเยอะ เช่น สิบ สตางค์ จะมีทองเหลืองทองแดง ห้า สตางค์ มีทองเหลืองทองแดง และมีดีบุกด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อจะมี แยกย่อยออกไปนะคะ สิบ สตางค์หางยาวนะคะ เหรียญ เหรียญ เอ่อ สองพันห้าร้อย ค่ะ เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพดีนะคะ ผ่านใช้มานาน ผ่านใช้มาถึง ถึง หกสิบ เจ็ดสิบ ปี แต่สภาพเขายังสวยวิ้งอยู่ อันนี้คือที่สภาพที่เห็นนี่คือไม่ผ่านใช้ค่ะ เขาเก็บเป็นถุงยังมีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโลหะผลิตที่ดีมากเลย สวยทองวิ้งเลยนะคะ เป็นเหรียญที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ มีความหมายนะคะ